สวัสดีจ้าป้าบนคนอีสานสิพาไปตามหาความฝันของคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันโตวิว่าคุณยายเฮานี่สิได้โตไหลสิเป็นจังไดท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า คุณยาย
จ้า
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณยายนี่ฝันดีว่าซั่น
ค่ะค่ะ
ฝันอยู่คืนนี้ฝันอยู่ลืมนอนเมื่อยบ่จั่งว่าฝัน ก็เลยฝันว่าลงไปดำนาน่ะ ไปดำนาดำไปดำมามันก็เมื่อยเนาะดำผู้เดียวเว้ยก็เลยขึ้นเคี้ยวหมากคันแท้ก็บ่ทันได้จ่มว่าจั่งใดดอกนั่งเคี้ยวหมากก็ลงไปดำอีก
ค่ะ
ก็เลยกาตัวหนึ่งมันบินมาบ่ตัวหนึ่งละสองตัวสามตัวพู้นน่ะกานั้นมา
ค่ะ
ก็บ่ทันได้หายให้มันดอกบ่ทันเมื่อยบัดทีนี้มันเมื่อยลำไปอีกบาดนี้เมื่อยเมื่อยก็เลยหายกา
ค่ะ
มึงเป็นหยังมึงมาอยู่นำหมู่นี่มึงมาร้องอิหยังอยู่นี่มึงมาท้วงกูเฮ็ดหยังกูแฮ่งเมื่อย ก็เลยอดสาอั่นดำต่อไปอีก
ค่ะ
ดำต่อไปบาดนี้ ขึ้นจะเคี้ยวหมากก็ขึ้นมาเคี้ยวหมากหายกาม่วนอันนี้ล่ะมานั่งเคี้ยวหมากอยู่ห่มผ้าหั้นบาดนี้ กาตัวหนึ่งมันบินมาตัวเดียวบาดนี้ มันก็เลยมาร้อง
ค่ะ
มันมาร้องว่าสามหนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
ฮ้วย
กาอิหยังคือฮ้องแปลกแท้เนาะ
ก็เลย ก็เลยเซาเมื่อยบาดนี้ ก็เลยเซาเมื่อยฟังกามันเว้ามันว่าสามหนึ่งสามหนึ่งมันว่าน่ะ
สามหนึ่งว่าติคุณยาย
แม่น
มันมาตัวเดียวอ่ะมันมา
มาตัวเดียว
มันมาบินบอกว่าสามหนึ่งบ่ค่ะ
มันมางออยู่ต้นพร้าวนั่นล่ะบาดนี้มันก็ว่าสามหนึ่งสามหนึ่ง
โอ
ก็เลยฟังมันเว้าก็เลยเซาเมื่อย
้
ค่ะ
ฮ้วยหรือ อั่นเทวดามันมาโผดมาผายกูบ่กูจมทุกข์จมยากหลาย
อืม
ในความฝันนั่นบ่ค่ะ
ในความฝันว่าจั่งซั้น
ค่ะ
บาดนี้มันก็ว่าสามหนึ่งสามหนึ่งบ่เซาว่า ก็บ่ได้ไล่มันหนีตั้งแกล้งฟัง มา
ค่ะ
ค่ะ
กาตัวนี้ร้องสำคัญแล้วแหล้วว่า
อืม
มาสร้างเป็นแท้บาดก็ ก็เลยบ่ทันบ่ทันรู้ซามัน
ค่ะ
มันบ่หนีซะแล้วบาดมันก็เว้าสามหนึ่งสามหนึ่งอยู่ บาดก็เลยมาคิดสรุปเบิ่งคักคักกานี่มันบ่ร้องนะสามหนึ่งมันร้องแต่กากา
ค่ะ
เคยได้ด่ามันอยู่กาน่ะมันร้องหนีไปคันมึงสิหนีกูรู้ว่ามึงเป็นกาอยู่ดอกมึงอย่าร้องบอกกากาหลายก็เลยว่าแนว
ค่ะ
อืม
บาดกาตัวนี้มันบินมาตัวเดียว
บินมาต่างหมู่เลยแม่นบ่
บินมาต่างหมู่มาตัวเดียวแต่กี้มันสองสามตัว
อืม
มันมาร้องกากาอยู่
ค่ะ
ก็เลยนอนไปก็เลยมาหูเมียมากูฝันตั่วนี่ว่า
อืม
กูคือฝันแนวนี้น้อว่าฟ้าวลุกกองแกงขึ้นซะแล้วบาดนี้ไปหาครัวหาถ่านอยู่ขี้ไฟ
อื ม
ก็เลยมาเขียนติดต้นเสาไว้
ค่ะ
ปากกาก็บ่มีแนวผู้เฒ่าบ่ได้บ่ได้เขียนหยังน้อ
ค่ะ
จ้า
ฟ้าวเขียนไว้ย้านมันหลง
ค่ะ
กลับไปนอนอีกบัดนี้มื้อเช้ามาก็มาเบิ่งก็มาเห็นเลขสามหนึ่ง
โอ้
ค่ะ ค่ะอืม
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
ยาย
โอ้ยายก็ฝันส่ำนี้รู้เมื่อขึ้นมาก็
ยายก็ฝันส่ำนี้เนาะ
ฟ้าวมาเขียนไว้
อืมรู้เมื่อขึ้นมาฟ้าวมาเขียนไว้
อืม
จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชม รับชมรับฟังแล้วก็เอาไป
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
พิจารณาเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะว่า
ไปลองเบิ่ง
จั่งสิ
จ้าไปลองเบิ่งว่าเป็นแนวใด
จั่งสิเป็นจั่งใด
มันสิ
ปกตินี่คุณยายฝันแม่นบ่คะ
มันสิเป็นจั่งใดล่ะ บ้าฝันนี่ก็ ก็บ่รับประกันให้ล่ะ แต่ว่ามันเห็นในในความฝันนี่มันฝันคักปานนี้
ในความฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายก็ว่าคุณยาย
ก็คือบ่เคยฝันดูล่ะฝันแนวนี้
ฝันคักเด้อเพิ่นว่า
อืม
กำลังฝันนี่ล่ะ
เพิ่นบ่เคยฝันแนวนี้
ค่ะ
คุณยายก็ฝันบ่ยาวฝันส่ำนี่ล่ะค่ะ ความฝันของคุณยายก็มีส่ำนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณคุณยายเด้อค่ะเด
ขอบคุณคุณยายขอบคุ้ณค่ะ
อขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ
มาเบิ่งเลขความฝันของยายเด้อคุณยายเพิ่นก็ได้สามหนึ่งสามหนึ่งสามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสานเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าบนคนอีสานเลยเด้อค่ะ สวัสดีจ้า